อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเขาให้สัญญาณ เดี๋ยวเราให้สัญญาณ ถ่ายแอปถ่ายมันนะ เฮ้ยยายายาโทรศัพท์โทรศัพท์ เห็นไหมเดี๋ยวกูซูมฮะ รอรอตอนมัน ตอนมาเล่นเกมไม่ใช่ตอนมาเล่นเกมกูเลื่อนไอ้เหี้ยเมาส์กูดีไหมเลื่อนแค่นิดเดียวแม่งสะบัดเกือบเกือบสุดหน้าจออะ
เออ
โคตรดีเลย
ไม่หัวร้อนแล้วล่ะ โดนใครฆ่าบ้างไปบ้างอะสรุป กูไม่ได้ฆ่ามึงแล้ว
แป๊บนึงนะ
มันจะมันจะมันจะ shutdown มันจะ shutdown กูไม่ให้มัน shutdown กูไม่ให้มัน shutdown
ไม่ให้มันช็อตไม่ให้มันช็อตไอ้เชี่ยไม่ให้มัน shutdown เร็วเร็วเร็ว
ให้มัน reset เครื่องปล่อยมันก่อน
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันก่อนปล่อยมัน reset เครื่องก่อน ปล่อยมัน reset เครื่องปล่อยปล่อยปล่อย มึงได้ลง driver ป่ะเนี่ย
ลง
เอ้ยไปฆ่ามังกรไปฆ่ามังกรก็
อ๋อมันต้องเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วปรับ
ดูเครื่องกูดิ
ไม่มึงต้องปรับก่อนปรับอะไรวะ driver การ์ดจอพวกเนี้ย
ปรับแล้วปรับแล้ว
ปึ๊บแอนไลน์เรามาเราเรา
อะไร
ตอนนี้อย่าเพิ่งตอนนี้อย่าเพิ่งตอนนี้อย่า
ตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบผมตัดขอตัดไปตอนที่มัน reset เครื่องเสร็จ
เฮ้ยเอาไปต่อเครื่อง
อุ้ยเชดเคมันเปลี่ยนเครื่องมันเปลี่ยนเครื่องครับท่านผู้ชม
เฮ้ยพวกพวกมึงมานั่งตรงที่กูพวกมึงมานั่งตรงที่กูกันพวกมึง
ไปนั่งตรงที่กู เฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็น เอาอีกทีปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปฏิบัติการเยอะปฏิบัติการ เดี๋ยวกูควบคุมอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูควบคุมตรงนี้มึงอะพยายามนะเนียนเนียนเนียนเดี๋ยวกูแอบได้ เฮ้ยช็อปเดี๋ยวกูแอบได้นะ
ไม่มึงถ่ายตรงนี้ได้เลยมึงถ่ายตรงนี้ได้
เออ เฮ้ยมันเบื่อมันเบื่อมันเบื่อแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันเบื่อแล้วท่านผู้ชม เนียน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 ไปเนียนเนียนไป เนียนเนียนนะเนียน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  โคตรเนียนครับชอปเปอร์
โอ๊ยยัด skill เลยยัด skill
ชอปเปอร์โคตรเนียนเลย เฮ้ยใจเย็นปั้นปั้นปั้นช็อปพอเราไปแล้ว
แล้วละ
ใจเย็นก่อน เอาเครื่องอื่นเหรอเอ้ยอย่าไปเกณฑ์อย่าไปเกณฑ์เฟรมตอนเนี้ยแผนมันกำลังไปด้วยดีอยู่ โอเค เอาแล้วครับเดี๋ยวแล้วเฮ้ย เฮ้ย
ใครวะนั่น
เนียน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 ครับชอปเปอร์เนียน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 ไอ้ช็อปมึงเนียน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  ดูพอดไอ้เหี้ยเนียนอยู่เปล่าวะไอ้เนียนอยู่เปล่าวะเหี้ยมองกูมองกูไม่รู้
ไม่กี่โกงจริง ไม่ต้องไอ้เหี้ยยิงข้ามหัวกูอย่างนี้ได้
เมาผมเหรอเดี๋ยวจะวันนี้ได้แค่นี้นะครับ
กูยังไม่ได้ตีมึงเลย
เก่ง ช็อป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  ไอช็อปช็อปช็อปมานี่ดิ
ได้อะไรหรอ
ช็อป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 ขอโทษนะครับตอนนี้ครับตัดภาพมาถึงตอนนี้ครับซึ่ง มันยากกว่าเดิมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราพูดง่ายคือว่า แกล้งมันยากกว่าเดิมละมันเปลี่ยนที่แล้วมันแบบ มันต้องให้คนหนึ่งอะพาให้มันลุกออกจากที่อะแล้วคนหนึ่งอะคอยเสียบแล้วคนหนึ่งก็วิ่งหนีอะครับอืมก็ไม่อยากจะมาว่า ภารกิจการแกล้งเพื่อนครั้งนี้ครับต้องสำเร็จครับการแกล้งเพื่อน เอาละครับเอาแล้ว เมาครับเมาหลั่นนะครับ เมาหลั่นครับอ่าเมาหลั่น ก็คือตอนนี้เราต้องรอไปก่อนครับ ก็ขออภัยนะครับที่เราไม่ได้ถ่ายบรรยากาศที่แท้จริงสดๆเลยครับเพราะว่าหนึ่งเลยมันยุ่งมากแล้วสองเลยคือเราต้องห้ามเสียงดังถ้าไม่งั้นครูเขาจะไม่ให้เราเล่นนะ อะไรพวกนี้นะครับก็ต้องทำด้วยความสงบและทำด้วย ความต้องทำด้วยความระมัดระวังครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ก็คอยเป็นกำลังใจให้ช็อปเปอร์แล้วกัน ในการแกล้งครั้งนี้ครับว่าจะไปเสียบรูมรูพอร์ตของเมาส์ไร้สายได้หรือเปล่าครับก็คอยเป็นกำลังใจให้เพื่อนผมช็อปครับคนนี้ครับแป๊บนึง คนนี้นะครับคนที่เดินไปนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับและเป็นกำลังใจให้คนนี้ด้วยครับคนที่ร่วมแผนการ แทนนะครับทุกคนนะครับล้วนแล้วแต่ร่วมแผนการมาตลอด นะครับ ก็ตัดไปครับไปดูกันตอนนั้นเลยครับทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหม ทำได้ไหม เอาแล้วเอายังเฮ้ยได้ยังได้ยังได้ยัง
ทำอะไรอ่ะ
เอานี่ปืนเหรอ
ได้ยังได้ยังเอ้ยได้แล้ว บอกแล้วครับท่านผู้ชมครับค่อยกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ช็อปแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็นก่อนรอมัน พี วี พี รอมัน พี วี พี ให้มัน พี วี พี ไม่ได้
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกูยุ่งกับมัน
เลื่อนแน่นะ
กูยุ่งกับมันแล้วใคร บอกข้าหัวเป็นปืนก่อน
ครับไอช็อปก็จะเนียนครับไอช็อปเปอร์หัวแคนผม
เสียง
ไม่กลัว แล้วก็นะครับ
อะไร
เอาแล้ว
อะไรกูไม่ใช่เหรอ ตีกูแค่นี้เลย กูไม่ไปก่อนมึง ปื้มบอกอะไร อย่าเข้ามาปื้ม ปื้มมันอยู่ไหน
เว้ยตอนเนี้ยกูสะบัดกูสะบัดเมาส์ไปแบบคนละทิศคนละทางกับมันเลย อย่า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 ให้มันเนียนๆสะบัดเมาส์ว่าคนละทิศคนละทางกันอะ ให้มันเนียนๆ ให้มันเนียนๆ
ยังมึงอยากให้มันเห็นกล้อง
เอ้ยอย่าอย่าไอ้เหี้ยมันบังบังเฟรมบังเฟรมมันบังเฟรม บังเฟรม
เฮ้ยใครมาเข้าเว้ยมึงดูดิเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเมาส์หล่นเมาส์หล่นโอ้เย็ดเก้เฮ้ยเมื่อกี้เมาส์หล่นนี่ยังถ่ายไม่ทันไอ้เหี้ยเมาส์แม่งหล่นหนักไอ้เหี้ยเมาส์เมื่อกี้หล่นหนัก เย็ดกี้ว่าตะฟักเออโอ้ เมาส์ยังหล่อนนะครับอืม แม่งกับเมาส์ ก็จังหวะนี้ครับมันเล่นเกมครับรอมัน พี พี ครับถ้ามัน พี พี เมื่อไหร่เอาแล้วครับ ชอบยาบังยาบัง ช่วยครับช่วยมัน พี พี ช่วยมัน พี พี ช่วยมัน พี พี ครับ ให้มัน พี พี ครับเอาแล้วแล้วให้มัน พี พี ครับ ชอบชอบ ชอบเล่น ชอบเล่นครับจังหวะนี้ว่าไง ต้องถ่ายแอบแอบครับแอบแอบเฟรมครับไอ้สีฟ้าอาจจะติดเฟรมก็ไม่เป็นไร <laughs> มันเหมือนร้อนแล้วมันเหมือนร้อนแล้วมันร้อนแล้วมันร้อนแล้วเย็ดเกมมันร้อน เมาส์มันบักครับเมาส์บักเมาส์บัก เมาส์บัก <laughs> เมาส์บักครับ มันพีพีมันพีพี ไอ้ยินหนักจริงหนักจริงเมื่อกี้หนักจริง เลยเรียวฟัง ฟังสุดออกมามันหนักจริงมันหนักจริง ครับมันไปแล้วครับมันร่วมแผนงานเสร็จแล้วผมจะควบคุมเมาส์มัน แอคแอคแอคไอ้เหี้ยทำเป็นแอค ช็อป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  เชื่อท่านผู้ชมผมเชื่อครับว่าท่านผู้ชมอยากเห็นคนแอคครับเดี๋ยวผมทำให้ดูแอค ไอ้เหี้ยแอคไม่ได้ แอคไม่ได้ แอคแอคแอคไอ้เหี้ยแอค กูก็ด่ามันเลย คนแอคครับคนแอคประจำปีแอคประจำปี มัน delay ป่ะเมาส์อันนี้ไม่แน่ใจ โอ้ยมัน delay เหี้ยเมาส์มัน delay แต่ควบคุมเส้นเงินมัน delay มันงงมันงงมันงงไอ้เหี้ยมันงงมึงไงมันงงไอ้เหี้ยมันงงมันงง ทำอะไรอยู่ครับกูทำอะไรอยู่ครับ ทำอะไรอยู่ครับมันงงครับมันงงมันงง ไอ้เหี้ยเกือบเกือบมันพีพีกันครับมันพีพีกันช็อปเอาเลยช็อปเอาเลยเอาเลยเอาเลยมันพีพีกัน สะบัดเมาส์ไอ้เหี้ยสะบัดเมาส์ลงลงทะเลเลยลงทะเลไปเลย ครับสะบัดเมาส์จะลงทะเลไปเลยครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับจังหวะสะบัดเมาส์จะลงทะเลครับ คุณนั่งเล่นมานานสนุกไอ้เหี้ยได้เห็นคน
อย่าบอกนะว่ามันใส่ไม่ได้แล้วอ่ะ
อะไรนะ ใส่ได้แต่มันมัน delay มัน delay กดก็คลิกคลิกคลิกขวาคลิกขวาเลื่อนคลิกขวาแล้วก็เลื่อนอ่ะ อันนี้สะบัดหน้าจอ เฮ้ยเหี้ยชอบมันเลื่อนตามมึงจริงไอ้เหี้ย เนี่ยมาดูกูเกียนมาดูกูเกียนนะเดี๋ยวกูเกียนโชว์เลยรอรอมันถึงพื้นก่อน รอให้มันถึงพื้นโอเคมันถึงพื้นเดี๋ยวรอมันพีพีไกลยัง พีพียัง
เซฟเรายังไม่เต็ม
โอ้ย
ทำไมมันไม่ซูมให้อ่ะ
มัน delay ไอ้เหี้ยมัน delay เข้าใจป่ะมัน delay ตามจริงมันทำให้อยู่แล้วกล้องบัง ไอ้เหี้ยกล้องบังไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยเกมจนกดออกเกม what the fuck กดออกเกมเลยครับชอบ ผมเกรียนมันจนมันออกเกมเลยอ่ะคือไปสวัสดหมอมุมมุมมันตายสามสี่รอบแล้วเพิ่งเปลี่ยนอ่ะคือแต่อ้าวไอ้มันรีมันไม่ได้ออกเกมว่ามัน reset อะไร ไม่รู้ ไม่รู้